ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเดชน้อยมื้อนี้มาเบิงสูตรหวยลาววันนี้นะครับ สูตรหวยลาวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาหมอลำเดชะน้อย จับผิดพลาดได้แค่หกเก้าพี่น้อง ผมบ่ได้ดึงเจ็ดลงมา ผมบ่ได้ดึงเจ็ดลงมาพี่น้องนี่คือตัวผมบ่ได้ดึงลงมา มีข้อผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสูตรหลักเด้อพี่น้องเด้อสูตรใหญ่สูตรหลักอันนี้ เลขขัดดึงลงมา ดึงลงมาเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดอย่างมหันต์พี่น้องครับ ผิดพลาดอย่างมหันต์ ผิดพลาดอย่างมหันต์เนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็หมานเจ็ดเก้าเพราะว่าเพิ่นซื้อพ่วงกัน กะเพิ่นโศกหมานครับพี่น้องครับ แต่ว่าหมอลำเดชะน้อย ก็ยังต้องสู้ทำคลิปให้พี่น้องได้ชม ต่อไปเนาะ เพราะว่าทางแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ ยังต้องการสูตร นี่คือเก่าว่าสั่น เพราะว่าสูตรนี้ทำรายได้ให้เพิ่น ก็ขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หมอลำเดชะน้อยก็เอาคือเก่ามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้หมอลำเดชะน้อย ยึดสามตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อผมยึด ยึด มื้อนี้ผมยึดเลขสี่เลขเจ็ดเลขหนึ่ง นี่เด้อครับท่านผู้ชมผมยึดไว้ เลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่งผมยึดเอาสามตัวนี้ไว้เด้อพี่น้องเด้อประกบกับฝั่งนี้ ประกบกับฝั่งนี้เพราะว่าเลขที่หมอลำเดชะน้อยลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ก็คือมันเป็นเลขประกบสองฝั่งเด้อพี่น้องเด้อฝั่งนี้มาประกบฝั่งนี้ แต่ก็มีบางตัวออกอยู่ฝั่งทางนี้ เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ติดตามจะรู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า งวดที่ผ่านมา นี่ครับท่านผู้ชม คันคัน คันมันตัด สี่ศูนย์ ตัดสี่กับศูนย์ออกไปเนี่ยเข้าหกตัวหมดเลย <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมเว้ย เนาะ เมื่อนี้ หมอลำเดชะน้อย จับให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะ สำหรับสี่เจ็ด สี่เจ็ดคันผู้ใดมักสี่เจ็ดเอา มักเจ็ดสี่ ผมตัดเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเป็นสี่เจ็ด ผมตัดเป็นสี่เจ็ด ผมตัดจังสีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ผมตัดไปจังสี่ ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขวิ่งหมอลำเดชะน้อยงวดนี้ วิ่งที่เจ็ดกับหนึ่ง งวดบางหันผมไปดึงเอาหกกับสี่ งวดนี้ผมดึงเจ็ด กับหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้ดึงสี่ลงมา ผมเอามาดึงมาจับสูตรเลย สำหรับเลขสี่ตัวหมอลำเดชะน้อยจับแบบนี้สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง สามเจ็ดสี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่นี่ ผมว่าบ่ปานใดหรอก สำหรับผมเนี่ย เอา เอา ผมว่าบ่ปานใด เพราะว่ามันมาชนกันกับตัวนี้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันมาชนชนกันแล้ว สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดท่านผู้ชม สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด หมอลำเดชะน้อยมัก เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งแต่ว่าผมบ่ได้ดึงเลขสี่ลงมาเด้อท่านผู้ชมเด้อผมดึงมาใส่จับสูตรเลย ผมเอามาจับ ผม เน้น เน้นเอาแค่สามตัวนี่ เอามาประกบกับฝั่งนี้ ถ้าแม่นผมเลือกผมก็เลือกอยู่ในโซนนี้โซนหกตัวเก้าตัวนี่ ส่วนตัวนี้ ผมก็อยากให้พี่น้อง เลือก ให้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อให้พิจารณญาณในการรับชมคลิป ที่หมอลำเดชะน้อยลง เพราะว่าสูตรที่หมอลำเดชะน้อยจับคู่นี่ บ่ยังบ่แม่นเท่าแฟนคลับ เอฟ ซี จับเองเด้อท่านผู้ชมแฟนคลับ เอฟ ซี จับเองนี่รู้สึกว่าจะแม่นกว่าเนาะ เพราะว่า งวดที่ผ่านมาเพิ่นจับได้เจ็ดเจ็ดเก้ากันเนาะท่านผู้ชมเนาะ หมอลำเดชะน้อยบ่ดึงเจ็ดลงมาผิดพลาดดึงแต่สามหกกับสี่เนาะ เอาพี่น้องครับโชคหมานเด้อมื้อแลง สองทุ่มตรงเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดจะนำไปใส่ให้พิจารณญาณในการ ที่จะนำไปใส่เพราะว่าหมอลำเดชะน้อยลงคลิปนี้ลงทางช่อง YouTube เพื่อความบันเทิงของทั้งช่อง ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดจะนำไปใส่ให้คิดพิจารณาดีๆสักก่อนเพราะว่าสูตรเลขหมอลำเดชะน้อยมีเข้ามีหลุด เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าหมอลำเดชะน้อยจับเลขก็บ่ค่อยอยากจะ เข้าวินปานใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยอยากเข้าวินปานใดยามเข้าก็เข้าคักยามบ่เข้าว่าซั่น ส่วนมากผมสิจับถืกตกกลับมากกว่าเนาะพี่น้องเนาะเวลาจับ ส่วนมากสิถืกตกกลับหลาย หมอลำเดชะน้อยจักสิจับเอาตัวใดท่านผู้ชมครับผมก็จับเอาเจ็ดหนึ่งแหละ จับเอาเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง ขั้นเป๋ากะ หนึ่งหนึ่ง ขั้นเป๋ากะหนึ่งหนึ่งไปสั่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่สี่เด้อท่านผู้ชมเด้อขั้นแม่นเป๋า หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่สี่ ขั้นเด็กอ้ายเด็กน้อง ก็เจ็ดแปด เท่านั้นตัวท่านผู้ชม เด็กอ้ายเด็กน้องเด้อมีเจ็ดแปด เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อน เลขคันเลขเลี่ยงเด้อพี่น้องเด้อ เลขเลี่ยงมันมี เจ็ดแปด สองหนึ่ง สี่สาม สองหนึ่งสี่สามแมน คันมาเลขเลี่ยงนี่คือเลขอ้ายเลขน้องคันมาเลขเลี่ยง มีเจ็ดแปดสองหนึ่งสี่สามเท่านั้นแหละท่านผู้ชม คันมาเลขเลี่ยง คันมาเลขเป๋าผมว่ามันต้อง เป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่สี่จังสี่นะครับท่านผู้ชม คันแม่นมาคันแม่นมาเลขเลขเป๋าเลขเบิ้ล คันแม่นมาเลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่สี่ แต่ว่าฟังนี่ หลายงวดแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะยังบ่ทันหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ หลายงวดแล้ว แต่ว่าฟังนี่ ผมเฮ็ดมาเป็นสิบงวดหลุดแค่งวดเดียวหลังจากนั้นมายังบ่ทันหลุดเลยท่านผู้ชม ยังเดินยาวมาตลอดเลยยังบ่ทันหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าจะนำไปใส่ให้พิจารณาญาณ ในการที่จะนำไปใส่ดีๆครับผม คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้หมอลำเดชะหน่อย พอได้มีกำลังใจ สร้างคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อโศกๆมันๆกันคู่คู่คู่คนมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ